สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ พามาแล่นว่าวคือเก่าครับ ตอนนี้ก็สีแดงเสร็จใหม่บ่ ชมตัวนี้ก่อน สีแดงลายตะข่ายเพิ่งเสร็จ เมื่อนั้นเจอลมแสตันปีกหัก ซ่อมเรียบร้อยครับ ใส่ปีกใหญ่กว่าเก่า ต้องใส่ลมแมลง แต่จะปล่อยตัวน้อยก่อน ที่ปล่อยเมื่อคืน มาเบิ่งตอนกลางเว็นครับ ชัดเจนเท่าใด หางนี่ หางตัวน้อยก็ยาวขนาดเนาะ หางตัวน้อยนี่ก็ยาวขนาด แบกหางขนาดเลย แบกหางอยู่เบิดคืน
แบกหาง
<laughs> หางนี่แม่นสิ 50 เมตรบ่ สองข้างรวมกันเป็น 100 ติดตามเรื่อยๆครับ รอชมครับ รอลุ้น ขึ้นงามปานใด ว่าวสองห้อง 129 เซนติเมตร ตัวหนึ่งก็ปล่อยขึ้นไปแล้วครับ แต่บ่ได้ถ่ายเบิ่ง ยังเห็นขี้มิม ตัวนี้ 180 ครับ ขึ้นไปก่อนแล้ว แดดร่มลมตกครับ ตะเว็นกัน นี่มาตะเว็นแน่ วานมามืด วานติดไฟเลยมามืด สอดแจ้งคือกัน ตัวนี้ก็สอดแจ้ง เพิ่งเอาลงครับ มาปรับใหม่ เออ ไป ฮู้ ไปแล้วครับ สองห้อง 129 เซน โอ้ย ขึ้นงาม โนคือบ่ดัง หางเพิ่น โนบ่ดังซ้ำ โนย่านลมบ่ กระตุกได้บ่ โอ้ ลมก็แฮงขนาด เอาขึ้นแล้วเอาลงยากเลยบัด ถ้าโนบ่ดังพี่น้อง ก็จะเอาลงมาหมุนใหม่บ่ ยวดขึ้นงามขนาดหาง โอ้ หางพุ้น คักขนาด ธนูดังแล้ว ดังลั่นแล้ว ดังแล้ว ธนูดังขึ้นแล้ว อีกดวงหนึ่ง เทิง อยู่เทิงนี่ อันนี้ปล่อยก่อนแล้ว อันนี้เบียดขึ้นมาแล้วครับ อย่างงามนะครับ หาง หางเต็มกล้องเลย หางยาวมาก สวยงามขนาดพี่น้อง เจ้าแดงน้อย ลมก็อยากเข้ากล้องเลยนะครับพี่น้อง ลมแฮงช่วงนี้ ธนูเซาดังอยู่แล้ว เป็นที่เรียบร้อยครับ น้องแดงน้อย สองลำแล้วครับ กล้องบ่โฟกัสนะครับ รอชมดวงที่สองครับ แก้มือใหม่ มื้อนั้นร่วง มื้อนี้จัดเต็มกว่าเก่าครับ
เอาหัวคือหางมันเลย
โหนบ่เนี่ย
หัวแตก
ถ่ายจุดสตาร์ท
เอามาได้กันละหาง
ฮะ เตรียมจุดสตาร์ท หางไป จ่อไว้หาง ฮะ ค่อยแล่น ในช่องเก่ามันละ ทางหางพี่น้อง โอ้ หางตัวนี้ อุ้ย คาแล้ว ติดตะปู ลมแฮง เดี๋ยวขออนุญาตเอาหางใส่ว่าวกันครับ หางเขาอีก ปรับเขาจักหน่อย เอาตามโพด
เขาสูงโพด เดี๋ยวเขาตัวนี้สูงโพด เดี๋ยวมันหลาก
มานิ้วหนึ่ง ประมาณ 3 นิ้วเนาะ ปกติ ข้อนิ้ว 3 ข้อนิ้ว
พอสีแดงนี่ผมไม่ได้สดใสดี
สดใสไปเทิงอ่ะ ถึกแสงแดดให้คักไป ใส่หูก่อนเพื่อความสวยงาม มันนั่นเสียดายปีนลงก่อน
ใช่ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนอย่างมือเดียว
ตั้งให้ไปยังบ่ สวยนะครับ ยังรอ
มาไปโม้มาใหม่
มาใหม่ พร้อมบิน
เดี๋ยวถามว่าคน
ก็จะเฮ็ดแล้วกันจักมื้อปีกเดียวนะ ซ่อมตัวนี้ก่อน
เราปีกเราเลย ซ่อมไปเลย
ฮะ
เอาไป เอาไป
เอาสามส่วนคือกันนั่นแหละ อันนี้ก็ไล่เชือกไปก่อนครับ เตรียมตัวขึ้นบิน ลมกำลังดีเลยครับ ลมปลายไม้ครับ โอ้ มื้อนี้ลมแฮง ยามแลงนี่ 31 กม. ครับ ช่วงดึกก็สิเบาลงแหน่ ประมาณ 27 27 26 ลดลงเรื่อยๆ แต่ก็สอดแจ้งอยู่นะครับ เบิ่งลมมื้ออื่น บ่ต่ำกว่า 20 อยู่ครับ ฮอดมื้ออื่นเช้า ก็ถือว่าได้แล่นอยู่ครับ เบิ่งตอนปล่อยเลยครับ เอาเบิ่งว่าวทางเทิงถ่าครับ นี่ครับ มิม ลมกำลังลั่นครับ ตัวแรกที่ปล่อยขึ้นไปครับ นี่สายดามเนาะ ดามสามเทื่อแล้วครับ ตัวนี้ เอา ตำรวจพร้อมแล้ว ว่าวบ่ทันพร้อม เอา เส้นสองพร้อมแล้วครับ พอ เตรียมตัว โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง อึด อึด เอียงมันจะเบียดมันจักหน่อย ไปแล้ว เบิร์นไปทางตะเวนออกค่ะ โอ้ ขาหางวะ เชือกของไหม้ <laughs> ไปแล้ว จวดแล้ว ไปแล้ว โอ้ เมื่อกี้คาไม้ ดึงบ่ขึ้น จวดแล้ว จวดแล้วพี่น้อง แนมเห็นเชือกคาไม้เมื่อกี้ด้านหน้าครับ ตึงปานใดครับ ตำรวจบ่ไหวแล้ว ผู้เดียว กำลังไล่เชือกขึ้นครับ ทางแล้ว สวดจวดแล้ว เจอของแข็งอีหลีตัวนี้ เอาใส่ร่มสลาตันโดยเฉพาะ ความแรง
ลองเบิ่งอยู่บ่
ตอนแรกว่าข่อยตั้ง เขาตั้งเด้ ข่อยโดดลงมาเด้
เออ ลองเบิ่งอยู่บ่
ขนาดนี้ยังซ้ำนี่บ่
เบิ่งอยู่ล่ะ ไปเด้อ
ตึง <laughs> มือบาดไปแล้ว อย่างงามนะครับ ขึ้นไปทางเทิง เสียงธนูกบมาเลย ขึ้นไปแล้ว ว่าวปีกแข็ง ธนูลั่นดี มิมเทิง อ่ะ เป็นไล่เชือกกัน กล้องบ่โฟกัส จะไปผูกไว้แถวเสาไฟ